ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมรายการเราและขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับครัวคุณต๋อย
ยกทัพบุกเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ยกทัพ
24 พฤศจิกายนนะครับ
เราก็มีของเด็ดของดีอยู่ที่นั่นทำสดๆใหม่ๆอยู่ที่นั่นเลยนะฮะเกือบ70
ใช่ครับ
ร้านค้าอยู่ที่นั่นนะครับและทุกเมนูเอาไปเตรียมกันที่นั่นแล้วก็ทำที่นั่นจริงๆ
ปรุงที่นู่นเลย
และโดยเฉพาะยิ่งครัวคุณต๋อย selected
ครับ
ครับ
นะครับเราก็เอาของที่
โอ้โห
เอานะเชื่อผมว่ามันอร่อยไปอยู่ที่นั่นกัน
และที่สำคัญอยากให้พ่อพี่น้องลองเดินไปดูให้ทั่วนะโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่
ในโซนครัวคุณต๋อย Selected มันจะมีของเด็ดของดีซ่อนอยู่เยอะแยะมากมาย
เข้าไปซ่อนทำไมขายดิเขาคุณเอามา
ใช่ครับผม
คืออยู่
ขาย
ไม่ถ้าสมมติว่าเราไม่ไปก็แสดงว่าเขาซ่อนอยู่
ในนั้นแหละ
อ๋อ
ถ้าเราไปปุ๊บเขาจะวางหน้าร้าน
เขาจะออกมาเลยเขาจะออกมาเลยโอ้เขาก็เรื่องมากเหลือเกินนะวุ่นวายเหลือเกินมีทั้งของคาวมีทั้งของหวาน
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆเราอยู่ขอนแก่นใช่ไหมบางทีอย่างที่คุณอ้อพูดบ่อยๆว่าเกิดอยากจะกิน
จังหวัดใกล้เคียง
อยากจะกินอันโน้นอันนี้หาไม่ได้
โอ้โหหาไม่ได้ก็มานี่เลย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณอ้อท่าทางจะไม่สบายเลยนะครับผมหมายถึงว่าถ้าเกิดเราอยากจะกินของเชียงใหม่เราอยู่ขอนแก่นจะกินได้ยังไงเราเอามาให้แล้วที่ครัวคุณต๋อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเรายกทัพมาแล้วก็เอามาของปากใต้อย่างเงี้ยอยู่ขอนแก่นเกิดอยากจะกินเราก็เอา
ใช่ครับ โห เอาของปากใต้ขึ้นมาให้ วันนี้อย่างนี้ครับ วัตถุดิบทั่วประเทศเลย ตั้งใจขนไปที่ขอนแก่นเพื่อปรุงสดๆ มาจากทุกภาคเลยนะ ภาคใต้ก็ขึ้นไปที่ขอนแก่น ภาคตะวันตกก็ขึ้นไปขอนแก่น จากภาคเหนือก็ลงมาที่ขอนแก่นลงมาหมดเลย แล้วก็ปรุงกันสดๆ ถ้าต้องเดินทางไปทานเองอะผมว่ายากมากเลย แต่วันนี้เอามาให้ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่นจริงๆครับ ที่แบบ มาอบอุ่นกับเราอะมาดูเรามาเจอเรามาถ่ายรูปกับเรามาซื้อของจับจ่ายขอบคุณเป็นอย่างมากครับ
ครับ แล้วปีหนึ่งไปหนเดียวนะครับนี่ครั้งแรกก็จริงนะแต่ว่าก่อนจะได้เจอกันอีกปีหน้าเพราะฉะนั้นมากันนะครับงานนี้
ใช่ครับ ครับ
ยังไงก็คุ้มด้วยความตั้งใจของเรา
ครับ ครับ
ส่วนวันนี้ในห้องส่งของเราในวันนี้ใครที่ดูรายการอยู่นะฮะมันเป็นเรื่องที่เราคงจะทำรายการมาบ่อยๆแล้วก็เจอหลายๆคนหลายๆคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราเอามาทำบอกท่านผู้ชมดีไหมน้ำพริกไข่ต้ม
โห ทำง่าย
นี่
อันนี้ทำง่ายอร่อยแล้วได้โปรตีนคุณโก้เริ่มแล้ว
ใช่
คุณโก้เริ่มแล้วนะ ก็คืออันนี้มันจะมีวิตามินเสริมภูมิคุ้มกันจากสมุนไพรไทย ดูส่วนผสมนะครับ ใช้ไข่ต้มประมาณ3ฟองนะครับกระเทียมเนี่ย10
ครับ
กลีบ หอมแดง4หัวครับ พริกจินดาใช้5เม็ดครับ พริกชี้ฟ้าหั่น2เม็ดครับ น้ำปลาเราตวงแล้วใช้2ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มะนาว2ช้อนโต๊ะครับ
ครับ
วิธีทำนำไข่ต้มเนี่ยมาสับเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแบบนี้
นี่อย่างนี้อย่างนี้
พักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเรานำพวกพริกกระเทียมหอมแดงเนี่ยมาคั่วไฟกลางในกระทะจนนิ่ม
นี่ นี่อย่างนี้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 
นะครับ แล้วก็เริ่มเข้าสู่วิธีการของคุณโกะครับ ก็คือนำไปโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ
ใช่
พอโขลกให้ละเอียดเสร็จปุ๊บเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการปรุงรสแล้วครับ อย่างที่เราตวงไว้ก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล มะนาวนะครับ เราจะคลุกให้เข้ากันครับ จากนั้นเนี่ย พ่อครัวเราก็จะชิมรสตามชอบ สุดท้ายค่อยใส่ไข่ลงไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนี่คุณโก้กำลังโขลกอยู่นะครับ
มันไม่ได้ยากเลยเห็นไหมฮะและสามารถทำได้แล้วตอนนี้ความเผ็ดท่านคุมได้
คุมได้
โดยการที่ว่าท่านจะใส่พริกน้อยใส่พริกมากขนาดไหนก็คุมได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนโบราณได้ยินคนตำครกแบบนี้ตำอีกทีครับผมชอบมากดูนะครับฟังเสียง
ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไง
นี่คนตำครกเป็นนะครับอ่ะหยุดวางก่อนอ่ะลองไปตำยังไงก็ได้ไปตำอ่ะแล้วแต่
มันจะไปต่างอะไรกัน
อ่ะคุณฟังนะฮะ เห็นนะฮะ เห็นนะฮะ
ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
เห็นไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะคนตำไม่เป็นเสียงจะเป็นอย่างนี้
ถ้าตามโค้ดเป็นอย่างนี้ เนี่ยคือตามไม่เป็นตามนั่นอยู่กับที่มันคือไม่แหลก
ฮะ นี่
ถ้าตามครกเนี่ยมันไม่ได้ตามเวลามันจะเบียดให้มันต้องให้
เบียดข้าง
มันจะต้องข้างๆ
เบียดข้าง
อ๋อเหรอ
เข้าใจไหมให้ครกเนี่ยให้สากเนี่ยมันอยู่ข้างๆแล้วมันจะเบียดไอ้ตัวพวกนี้มันจะทำให้ละเอียดออกไป
ให้สาก
นี่เขาสุดยอดจริงนะผู้ชมมันอันนี้เราไม่สามารถเรียนแบบได้ นะครับเพราะว่าคนเกิดมาจนนะครับ
ใช่ครับเนี่ยเขาเกิดต่างจังหวัดเขาเกิดต่างจังหวัด
ไม่ ใช่ครับไม่ใช่นะครับ
จริงจริงจริง
เหรอฮะ
ผมพูดไม่ผิดหรอกครับ
จริง
ต้องทำได้ทุกอย่างทำไม่ได้โดนไหม
แล้วตำน้ำพริกนี่นะเป็นอะไรที่เบื่อมากพ่อหนูก็จะประหลอนะประหลอไงรู้ป่ะสมมติว่าเป็นหนูพอตำแล้วเมื่อยแล้วบอก
เมื่อยแล้วอ่ะ
พ่อ ขอ20 ทีลูก20 ทีนับไปเลย20 ที
อันนี้ตำเป็นไหม
เป็นเขาตามเป็นพอ20 ทีปุ๊บไม่
20แล้ว
พ่อขออีก30เลยลูกขออีก30นะคนดีคนดีเก่งหนูเก่งมากเลยลูกเก่งมาก30ไหนตามพ่อดูดิโอ้เก่งมากเลย
อ๋อไม่อยากเก่งอ่ะ
ฮะ
วิธีนี้คุณโก้จะใช้วิธีอย่างนี้นะครับนำพวกเครื่องปรุงรสทั้งหมดมาผสมกันด้านนอก
นี่ใส่ไปนี่
แล้วก็ค่อยเทเข้าไปด้านในนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะคลุกเคล้าตัวพริกกับเครื่องปรุงรสทั้งหมดเนี่ย
เนี่ยได้เลย
ให้มันเข้ากันสุดท้ายคุณโก้ถึงจะนำไข่ต้มนะครับใส่เข้าไป
ผมเรียนให้ทราบนิดนึงนะฮะมันเป็นข้อมูลง่ายๆนะท่านดูนะครับพริกนี่เอาไปเผา
ฮะ
กระเทียมเอาไปเผา
หอมแดง
หอมแดงเอาไปเผาแค่นี้นะครับแล้วก็ไข่ต้มเมื่อกี้ที่เขาบอกแล้ว3 ฟองท่านลองนึกภาพมันออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
น่ากินมาก
น่ากินจริงๆแล้วจิ้มกับอะไรก็ได้อร่อยแต่นี้มันอยู่ที่ว่าท่านจะใส่พริกมากพริกน้อยนั่นข้อที่1ข้อที่2จะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยอะไรก็แล้วแต่ท่านแต่ว่ารสชาติที่เราบอกว่าให้ท่านเนี่ยมันเป็นรสชาติกลางๆอย่าลืมและก็อย่าพลาดนะครับและสำคัญที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่แน่ๆครับครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับวันนี้เรามีโอกาสแล้วเราอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นกันนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้เลยนะครับเอาวัตถุดิบทั้งหมดตั้งใจไปปรุงสดให้อร่อยที่สุด เพื่อพี่น้องชาวขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงนะครับจะได้ทานรสชาติของครัวคุณต๋อยครับ
ครับผม อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะครัวคุณต๋อยต้อง
อร่อยครับ
อร่อย นี่เห็นไหมผมนี่ดึงเวลาหน้าดูเลยนะฮะอยากจะกินของเขานี่พูดจริงนะครับ
อันนี้ทำสดเลย
ปกติผมปิดรายการแล้วผมปิดช่วงไปแล้วนะฮะแต่ความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเว้ยเราพูดกับท่านผู้ชมอย่างนั้นอย่างนี้
ดูอันนี้น่าจะโดน
อร่อยจริงๆครับ
ใช่
อร่อย
ที่เราตวงพอดีไหม
น่าจะพอดีนะ
โปรดิวเซอร์ผมมาเป็นผู้หญิง <coughs> อาจจะเปรี้ยวไปนิดสำหรับผม
อ๋อ
เพราะผู้หญิงชอบอะไรเปรี้ยวๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายก็อาจจะเปรี้ยวน้อยกว่านี้นิดแต่ว่าถ้าผู้หญิงเขาบอกว่าอร่อยทุกคนการันตีได้การันตีได้พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่า ใช่ ใช่
กะเพราไก่ตะเภาทองครับ
ง่ายๆครับแต่ทำยาก
เผ็ดร้อนได้ใจจริงๆ
คือมันมีความร้อนแรงของเมนูนี้มากเลยนะคุณผู้ชมครับ
ผู้ชมต้องไปลองด้วยตัวเองนะฮะแต่รับประกันว่าตรงนี้หมด นะฮะรับประกัน
ครัวคุณต๋อย